สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมากับนักแสดงฮอลลีวูดที่ชื่อว่า Alicia ฮันนา และผู้กำกับMartinนะคะ ที่ทั้งสองคนได้ไปเข้าชมคอนเสิร์ตของ Blackpink ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาที่กรุงโซลเกาหลีใต้ และทั้งสองคนนี้นะคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่า Joy News ยี่สิบสี่ และสำหรับในบทสัมภาษณ์นะคะ ผู้กำกับMartinได้บอกว่ารู้จักกับสาวๆ Blackpink ผ่านเพื่อนชาวอเมริกันที่เป็นแฟนคลับตัวยงของลิซ่าและเพื่อนของผู้กำกับMartinคนนี้นะคะ เขามีเพลงของ Blackpink อยู่ในเพลย์ลิสต์ Spotify เยอะมากๆ และมักจะฟังเพลงของ Blackpink เวลาทำงานอยู่เสมอด้วย และนี่นะคะก็คือสาเหตุที่ทำให้ผู้กำกับMartinรู้จักกับ Blackpink นั่นเอง จริงๆแล้วในบทสัมภาษณ์ของทั้งสองคนนะคะ มีเยอะและก็ยาวมากๆ ซึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ยแอดก็สรุปมาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ในบทสัมภาษณ์ก็จะชื่นชมสาวๆ Blackpink นั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆของ Blackpink แค่นี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ไปแล้วนะคะ